สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้พบผมในเรื่องการกำจัดตอไม้ทุกชนิดต้นไม้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรืออาจจะเกิดโทษกับต้นไม้ด้านหลังดูต้นไม้ด้านหลังนะครับเป็นพวกต้นมะเขือหรือต้นไม้ที่เราต้องการผลผลิตแต่ต้นไม้ต้นนี้นะครับซึ่งผมตัดอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับเป็นต้นขี้เหล็ก ซึ่งผมไม่ได้ใช้เพราะว่าที่บ้านผมมีต้นขี้เหล็กหลายต้นเลยครับในการที่จะนำมาประกอบอาหารแต่ต้นขี้เหล็กต้นนี้ไปบังต้นไม้ด้านหลังซึ่งจะทำให้ต้นไม้ด้านหลังไม่เติบโตได้ในวันนี้นะครับผมจะพามากำจัดตอไม้แบบง่ายๆซึ่งตอนนี้นะครับต้นขี้เหล็กต้นนี้ผมตัดเท่าไหร่นะครับต้นขี้เหล็กก็ยังแตกมาแต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านและแนะนำทุกท่านในการกำจัดตอไม้ทุกชนิดด้วยวิธีนี้เลยครับ ถ้าเราต้องการกำจัดตอไม้ทุกชนิดหรือว่าต้นไม้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเรามากำจัดตอไม้ด้วยวิธีนี้เลยครับต้นไม้ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับกำจัดได้เลยครับโดยการตัดก่อนครับ ถ้าต้นไม้สูงๆแบบนี้เราจะต้องทอนลงมาให้ครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อเราตัดตรงที่เป็นด้านบนออกแล้วนะครับตรงนี้เราจะทำยังไงดีครับเดี๋ยวช่างภาพลองซูมเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเราตัดตอไม้อย่างไร ด้านล่างยังไม่ตายเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าด้านล่างนี้ยังแตกออกมาแบบนี้นะครับและแตกใบออกมาแบบนี้ การกำจัดตอไม้ถ้าทุกท่านเคยชมคลิปของผมมาหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของผมนะครับการกำจัดตอไม้มีหลายวิธีแต่วิธีนี้นะครับตอไม้จะไม่ขึ้นมาอีกต่อไปเลยครับหรือว่าไม่แตกยอดออกมาแบบนี้เราทำแบบนี้เลยครับผมแนะนำแล้วทุกท่านไปลองทำดูได้ครับตอไม้ตายทุกต้นเลยครับ ปอกเปลือกออกเลยครับ ปอกเปลือกให้ถึงพื้นดินตรงนั้นเลยนะครับ เราปอกเปลือกเพื่ออะไรครับเราปอกเปลือกเพื่อไม่ให้ต้นไม้ส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ด้านบนได้เพราะว่าตรงเปลือกนี้นะครับจะมีท่อน้ำเลี้ยงของต้นไม้นะครับถ้าต้นไม้ส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ด้านบนไม่ได้ต้นไม้ก็จะไม่งอกออกมาหรือว่าไม่แตกยอดออกมาอีกต่อไปเลยครับ ทำไมเราไม่ตัด ด้านล่างนี้เลยครับถ้าเราตัดก็เสียเวลาใช่ไหมครับเพราะว่าตรงด้านล่างนี้เราก็จะตัดยากด้วยครับเนี่ยเห็นไหมครับเราจะตัดยากเราตัดแค่นี้ก็พอแล้วเราก็มาปอกเปลือกออกเลยครับ นี่ครับ เราปอกเปลือกของต้นไม้ออกให้หมดเลยครับแล้วเมื่อเราปอกเปลือกของตอไม้ออกจนหมดแล้วแบบนี้นะครับด้านล่าง ถ้าเกิดว่ายังมีเปลือกติดนิดหน่อยด้านล่างนะครับเราใช้ดินกลบเลยครับเพื่อไม่ให้แสงแดดส่งไปสู่ด้านล่างได้ครับต้นไม้หรือว่าตอไม้แบบนี้ก็จะไม่แตกยอดออกมาอีกเลยครับหรือว่าถ้าใครมีฟางแบบนี้นะครับ นำไปคลุมเลยครับเพื่อไม่ให้แสงแดดส่องลงไปถึงครับทำแบบนี้ตอไม้จะไม่แตกยอดออกมาอีกต่อไปเลยครับและจะแห้งตายไปในที่สุดครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการกำจัดตอไม้ทุกชนิดถ้าทุกท่านทำแบบนี้ตอไม้จะไม่งอกหรือว่าไม่แตกยอดออกมาอีกต่อไปเลยครับ